จนถึงขณะนี้ต้องบอกว่าหน้าตาของรัฐบาลใหม่นั้นยังไม่ชัดเจนนะครับยังมีอีกหลายขั้นตอนที่สำคัญก็คือท่านผู้ชมโดยเฉพาะคอการเมืองก็คงเห็นกันชัดเจนแล้วนะครับขับเคี่ยวกันตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้วก็มีความขัดแย้งกันนะครับก็มีการลุ้นกันอยู่ครับความขัดแย้งที่ว่านี้จะหาทางลงได้อย่างนิ่มนวลหรือว่าจะนำไปสู่อะไร การเมืองเป็นเรื่องของการต่อรองผลประโยชน์นะครับการต่อรองที่เรียกกันว่าดีลกันนั้นนะครับมีทั้งที่มองเห็นและก็ที่มองไม่เห็นนะครับวันนี้คุณสวรักษ์จะมาสะท้อนให้เห็นครับว่า1สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเกิดอะไรขึ้นมาบ้างมีแนวโน้มจะคุยกันรู้เรื่องไหมประธานสภาเนี่ยที่ขับเคี่ยวกัน2พรรคก้าวไกลกับเพื่อไทย
ดูท่าทางจะได้ข้อสรุปที่ดีนะคะแต่ว่าจะได้จริงหรือไม่ก็อยู่ที่วงเจรจาในวันอังคารนี้
ครับ
เพราะว่า7พรรคร่วมกับพรรคก้าวไกลนัดที่จะไปพูดคุยกันเรื่องของความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาล
ครับ ครับ
และแน่นอนว่าต้องมีประเด็นเรื่องของการเลือกประธานสภาที่เป็นข่าวว่ายังตกลงกันไม่ได้
ครับ
แล้วคุณพิธาก็ชี้มาว่าจะต้องตกลงกันให้ได้ จะต้องไม่นำสถานการณ์ที่เห็นต่างเนี้ยเข้าไปสู่สภา แล้วเสนอโหวตชิงกัน
ครับ ฮะ
เพราะอะไร เพราะนั่นอาจจะเป็นจุดเสี่ยงก็ได้ค่ะ จุดเสี่ยงที่จะทำให้งานเข้าก้าวไกล แล้วกลายเป็นพลิกเกมสำหรับรัฐบาลก้าวไกลไปก็ได้ เพราะฉะนั้นการคุยกันในวันอังคารนี้ก็เป็นไปได้ทั้งที่จะได้ข้อสรุปกับคนที่เป็นเจ้าของพรรคประชาชาติที่ทั้ง 8 พรรคจะไปคุยกันในวันอังคารนี้
ไปคุยกันที่ทำการพรรคประชาชาติ
ค่ะ ก็ถือว่ามีนัยยะอยู่
อ๋อ ครับ
อาจจะเป็นไปได้ที่ข้อเสนอจากฝ่ายวิชาการจะได้เสียงตอบรับจากก้าวไกลและเพื่อไทย
อาจารย์ปริญญา ก็ อ่าฮะ
ด้วยความที่ อาจารย์วันนอร์เป็นผู้อาวุโสเป็นผู้มีประสบการณ์ทางการเมือง
ครับ อือฮึ
แล้วถ้าตกลงกันได้ด้วยความยินยอมร่วม
ครับ
จุดเสี่ยงก็จะไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปจุดเสี่ยงอาจจะเกิดขึ้น ถ้าตกลงกันไม่ได้ มันเกิดขึ้นได้ทั้งในส่วนที่ก้าวไกลเสนอเดี่ยว
ครับ
แล้วไปโหวตชิงกับเพื่อไทยที่เสนอเดี่ยวเพราะว่าถ้าวัดกันตามเสียงเราไปนั่งดูแล้วว่าถ้าวัดกันไปตามเสียงเนี่ยแน่นอนว่าในฝ่ายของก้าวไกลอาจจะมีเสียงนำอยู่สำหรับเพื่อไทยถ้าโหวตชิงกันในสภานะคะ
อือฮึ อืม ครับ
แล้วถ้า เพื่อไทยมีเสียงของพรรคไหนคนไหนสสจากพรรคอะไรไปช่วยโหวต
ครับ อืม
แล้วเพื่อไทยได้เก้าอี้ประธานสภาไป
ครับ
ก็ดูจะสุ่มเสี่ยงสำหรับก้าวไกล
อ่าฮะ
หรือถ้าเสียงแตกกันระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยไปแข่งกัน
ครับ
จะต้องไปสู้กับพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้าม
อืม
ซึ่งตอนนี้อาจจะมีสถานะเป็นว่าที่พรรคการเมืองฝ่ายค้าน
ครับ
พรรคร่วมฝ่ายค้านก็เป็นไปได้แล้วถ้าไป checklist จากพรรคการเมืองที่ยังไม่ได้ไปจับมือร่วมรัฐบาลกับก้าวไกล
ครับ
ลองดูไปที่ภูมิใจไทยคุณอนุทินชาญวีรกูลคงไม่ถนัดหรอกค่ะที่จะเป็นประธานสภา
ครับ อ่าฮะ
หรือถ้าจะมองไปที่รวมไทยสร้างชาติ
ครับ
อาจารย์พีรพันธ์สารีรัฐวิภาคก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเบอร์
ครับ
2 อยู่
อ่า
ก็คงไม่เอาตัวเองขึ้นไปผูกพันอยู่กับบัลลังก์ประธานสภา
ครับ
เพราะถ้าหากมีจุดพลิกผันทางการเมืองก็อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งในการเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปก็ได้
ครับ
หรือถ้าจะไปดูในพรรคพลังประชารัฐบิ๊กป้อมก็คงไม่เอาหรอกค่ะ
ครับ
หรือว่าคุณสันติก็คงไม่ถนัดเหมือนกัน
ฮะ
ประชาธิปัตย์ค่ะจะเป็นคู่แข่งในการโหวตประธานสภาในสภาผู้แทนราษฎรที่น่ากลัวมากที่สุดละค่ะ
อ่าฮะ ครับ
คุณชวนหลีกภัยหรือคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
อ่า ครับ อ่า
อันนี้แหละค่ะก็เลยทำให้คุณพิธาต้องออกมาชี้นิ้วตั้งป้อมเคาะโต๊ะกันไปเลยว่า
ครับ ครับ
จะต้องตกลงกันด้วยความยินยอมแล้วได้ข้อสรุปที่เป็นเอกภาพก่อนที่จะไปถึงสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
อือฮึ ดูเหมือนว่าจะมีทางออกเริ่มมาให้เห็นบ้างนะครับแต่คุณสวรักษ์ครับนี่มันเป็นเกมเพื่อชิงตำแหน่งประธานสภาเท่านั้นหรือว่ามีอะไรที่เป็นเป้าประสงค์หลักที่เกินไปมากกว่านั้น
ค่ะ จริงๆมันก็พัวพันกันอยู่ค่ะ
ครับ
ระหว่างตำแหน่งประธานสภาแล้วก็ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการที่พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลต้องแบ่งกันคนละครึ่งเพราะว่าสัดส่วนสสจริงๆก็ต่างกันไม่มากก็คือ10เสียงแต่ยังไงแล้วก้าวไกลก็เป็นพรรคอันดับหนึ่งถ้าย้อนกลับไปตอนปี
ครับ
2562 เราก็จะเห็นว่าในส่วนของพรรคพลังประชารัฐ มี100กว่าอยู่ประมาณ121เสียง
ครับ
ตอนนั้นมีรายงานข่าวว่าประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยเขาแพ็กกันแล้วได้ คะแนนสสได้เสียงสสเป็นร้อย
ครับ
แล้วนี่คือ กลไกทางการเมืองที่มีการต่อรองเก้าอี้กันด้วยแล้วก็ไปสรุปที่คุณชวนหลีกภัยที่ได้ขึ้นเป็นประธานสภาในขณะที่เก้าอี้รัฐมนตรีส่วนอื่นในส่วนของประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยที่แพ็กรวมกัน
ครับ
ก็อาจจะลดหลั่นลงไปเพราะว่าต้องเสียเก้าอี้
อือฮึ
ให้ประชาธิปัตย์ในตำแหน่งประธานสภาเป็นผู้นำฝ่ายนิติบัญญัติไปแล้ว
ครับ
นี่จึงเป็นที่มาของพรรคเพื่อไทยที่บอกว่าก้าวไกลได้ตำแหน่งผู้นำฝ่ายบริหารไปแล้วเพราะฉะนั้นเพื่อไทยก็ควรจะได้ตำแหน่งผู้นำฝ่ายนิติบัญญัติไปด้วย
อือฮึ ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกบทสะท้อนหนึ่งถ้าเพื่อไทยได้เก้าอี้ตำแหน่งประธานสภาไป
ครับ
อาจจะได้เก้าอี้รัฐมนตรีว่าการไม่ครบ9ตัวก็เป็นไปได้
ครับ
หรือ ถ้าก้าวไกลได้ไปแล้วก้าวไกลอาจจะได้เก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ครบ9ตัวแต่ก็ไม่ใช่กระทรวงที่ตัวเองคาดหวังไว้ทั้งหมด อาจจะต้องเสียบางกระทรวงให้กับเพื่อไทยไปบ้างเพราะได้ตำแหน่งประธานสภาไปแล้ว
ครับ
มีหลายคนก็เพ่งเล็งกันอยู่แล้วก็ตรวจสอบกันอยู่เหมือนกันว่าระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลกับเก้าอี้ตำแหน่งประธานสภากับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงไหนที่กำลังช่วงชิงกันมากที่สุด เราตรวจสอบไปแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะเป็นเก้าอี้กระทรวงคมนาคม
ครับ
นี่คือส่วนที่ก้าวไกลก็อยากจะเก็บเอาไว้เพื่อที่จะไปขับเคลื่อนแต่ เพื่อไทยก็อยากจะได้อยู่เหมือนกันแต่ว่าถ้าดูจากรายชื่อแล้วก้าวไกลก็ได้กระทรวงที่เป็นระดับเกรด
ครับ
A แม้ว่า
อืม
พรรคร่วมรัฐบาลยุคนี้จะไม่อยากจะพูดว่ากระทรวงไหนเป็น A เป็น B นะคะแต่ว่าถ้าตรวจสอบกันจริงๆเนี่ยก้าวไกลเนี่ยมีอยู่ในมือเนี่ยกลาโหมคลังต่างประเทศคมนาคมมหาดไทยพลังงานหรือแม้แต่ดิจิทัลก็เคยพูดถึงว่านี่คือสัดส่วนที่ก้าวไกลจะรักษาเอาไว้เพราะฉะนั้นเหลืออะไรล่ะที่จะเป็นเพื่อไทยยุติธรรมแรงงานสาธารณสุขพาณิชย์ศึกษาอุตสาหกรรม
ครับ
แล้วถ้าได้คมนาคมไปล่ะ
อือฮึ
ก็น่าสนใจอยู่ค่ะ
ครับเอาละครับก็การจัดตั้งรัฐบาลก็มีการคาดการณ์กันแล้วก็ต้องพูดคุยกันแต่ กระแสความขัดแย้งของพรรคร่วมเรียกว่าที่มาเข้ามาจับมือกันกำลังจะจัดตั้งรัฐบาลกันนะครับผ่านขั้นตอนต้องมีขั้นตอนหลังจากนี้อีกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
รู้สึกว่าเกิดความหวาดระแวง แล้วก็ไม่ค่อยไว้วางใจกันสักเท่าไหร่
ค่ะ
จนถึงขั้นมีการมองกันว่ามันอาจจะเป็นการพลิกขั้ว ก่อนหน้านี้อย่าลืมนะครับพลังประชารัฐบอกว่าจะเป็นตัวแปรแล้วเนี่ยนะครับดีลต่างๆที่เราอาจจะมองไม่เห็นอาจจะนำมาสู่สิ่งที่ทำให้ขั้วนี้จัดตั้งไม่ได้แล้วก็ทำให้พรรคอันดับ2ไปจัดตั้งอีกขั้วหนึ่งเนี่ยโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นเนี่ยจนถึงขณะนี้มีมากน้อยขนาดไหนครับ
จริงๆเราดูจากบรรยากาศการร่วมรัฐบาลของก้าวไกลแล้วอาจจะต้องฝ่าด่านม้วนๆเลยนะคะแบบสัก4ด่านด่านแรกเนี่ยเราเห็นจากสัปดาห์ที่ผ่านมาคือ
ครับ
MOU ก็จะมีผ่อนปลนกันบ้างแม้จะมีควันหลงเรื่องของคุณสิทธากับหมอชลน่านออกมาบ้างแต่ก็ถือว่าได้ข้อสรุปไปแล้วด่านที่2ก็คือด่านนี้แหละค่ะเลือกประธานสภาควบคู่ไปกับการจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรีในครม.พิธา1ด่านที่3ก็คือการเลือกนายกรัฐมนตรีวันนี้เขาบอกว่าเขามีเสียงสวเพิ่มขึ้นแล้ว
ครับ ครับ
20 เสียงจากทีมที่ไปเจรจาประสานงานด่านที่4ก็คือคดีและคำร้องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคุณพิธาและพรรคก้าวไกล
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ
ทีนี้ถ้าด่านที่ประธานสภาไปไม่ถึงจริงๆและเกิดจุดพลิกผันลองดูบรรยากาศ ลุงป้อม เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาจริงๆนัดลูกพรรคเพื่อที่จะประชุมแล้วก็ถอดรหัสกันว่าแพ้ตรงไหนอะไรอย่างไรแต่ไปบังเอิญไปสอดรับกับสถานการณ์ที่เรียกว่ากระแสข่าวว่าจะยุติบทบาทตัวเองแล้วก็ยุบพรรคตัวเองเพื่อเปิดทางให้สสของพลังประชารัฐไปร่วมกับ
ครับ อือฮึ ครับ ย้ายไปอยู่กับเพื่อไทย
เพื่อไทยแล้วก็ไปจัดตั้งรัฐบาล
ครับ
ถือว่าเพื่อไทยจะมีเสียงมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นจริงๆสถานการณ์มันก็พลิกผันแต่ว่า
ครับ
พลิกผันแบบไหนอะไรยังไงต้องดูหน้าบิ๊กป้อม
อ่าฮะ ครับ
ดูคำตอบจากบิ๊กป้อม
ครับ
บิ๊กป้อมพูดออกมา ท่ามกลางกระแสข่าวร้อนๆด้วยความรู้สึกที่อารมณ์ดี
ครับ
มีใครรู้ทางเข้าทางหรือรู้ใจที่จะทำแบบนั้นหรือเปล่า
อือฮึ ครับ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
คุณสวรักษ์กับทีมการเมืองเกาะติดติดตามสัมภาษณ์ทั้งนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรเนี่ยพอจะรู้ อารมณ์ความรู้สึกซึ่งมันน่าจะบอกข้อเท็จจริงอะไรบางอย่างได้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกก็ตามเนี่ยครับแต่ท่าทีน้ำเสียงอะไรก็ตามเนี่ยนะครับมันก็จะบ่งบอกอะไรบางอย่างดังนั้นสิ่งที่มีการพูดคุยกันแล้วเราอาจจะมองไม่เห็นอาจจะมีผลต่อการจัดตั้งรัฐบาลก็ได้นะครับโดยเฉพาะที่มีการพูดคุยกันในเกาะแห่งหนึ่งเกาะลังกาวีที่อยู่ใกล้ๆกับประเทศไทยเนี่ยครับที่เกิดขึ้น2ครั้งครั้งแรกในวันที่2เมษายน แล้วครั้งที่2เนี่ยก่อนการเลือกตั้งประมาณ 4-5 วันอดีตนายกรัฐมนตรี2คน อดีตนายทหารใหญ่แล้วก็นักธุรกิจที่เป็นนายทุนกับพรรคการเมืองหลายพรรคได้ไปพูดคุยกันนั้นนะอาจจะมีผลอะไรบางอย่างคุณสวรักษ์มองว่า ลักษณะการพูดคุยกันแบบนี้ดีลที่เราเห็นและไม่เห็นเนี่ยนะครับ มันจะเป็นแบบที่ ควรจะเป็นหมายถึงพรรคที่ ได้รับคะแนนมาในอันดับ1อันดับ2เนี่ยเขาจะเป็นไปตามนี้หรือว่ามันจะมีอุบัติเหตุใดที่ทำให้มันเป็นแบบนั้น
แน่นอนอย่างที่เราบอกว่ามันมีอยู่4ด่าน ถ้า 4ด่านนี้
อ่าฮะ
ไม่ด่านใดก็ด่านหนึ่งก็อาจจะทำให้การเมืองพลิกผันได้
ครับ
แล้วไปสอดคล้องกับกระแสที่บอกว่าเพื่อไทยถ้าจะร่วมรัฐบาล
ครับ
โอเคก้าวไกลเป็นอันดับหนึ่งที่จะต้องจับมือกันแล้วก็ขั้วฝ่ายประชาธิปไตยที่เป็นพรรคฝ่ายค้านร่วมกันมาตลอด
ครับ ครับ อ่าฮะ
อันนั้นเป็นธงแรกถ้าธงที่2ตามกระแสข่าวเพื่อไทย
ครับ ครับ
อาจจะจับมือกับพลังประชารัฐซึ่งมีแค่ลุงเดียว
ครับ
แล้วบรรยากาศของลุงเดียวนั่นก็คือบิ๊กป้อม
ฮะ
บิ๊กป้อมก็ดูจะสดชื่นแจ่มใสดีแม้จะแพ้การเลือกตั้ง
ครับ
แล้วถ้าไปดู connection ในพรรคพลังประชารัฐกับเพื่อไทยก็พอจะไปกันได้
ครับ อือฮึ
แต่ว่าถ้าดูไปที่บรรยากาศของรวมไทยสร้างชาติเดิมคุณธนกรออกมาบอกว่าพลเอกประยุทธ์อาจจะวางมือก็ได้แต่ล่าสุดออกมาบอกว่าต้องแล้วแต่การตัดสินใจของท่าน
ครับฮะ ครับ
นั่นหมายความว่า พลเอกประยุทธ์อาจจะลอยลอยอยู่แต่ยังคงทำงานอยู่กับรวมไทยสร้างชาติ
ครับ
แต่ถึงวันหนึ่งอาจจะมีการพลิกผันอะไรเกิดขึ้นไหมสำหรับขั้ว2ป
ครับ
ถ้าปประวิตรไม่ไปรวมกับเพื่อไทยก็ย่อมต้องกลับมาอยู่กับปประยุทธ์เนี่ยแหละค่ะ
ครับ
และนี่อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะมีการรวมกันในสำหรับขั้วรัฐบาลเดิม
อือฮึ ครับ
แต่ระหว่างนี้ยังไงก็แล้วแต่ไม่มีใครกล้าฝืนกระแส
ครับ
หรือมติของประชาชนที่ผ่านการเลือกตั้ง ยังไงก็แล้วแต่ต้องให้ก้าวไกลไปให้สุดทาง
ครับ
แน่นอนว่าอันนี้คือสิ่งที่ทุกฝ่ายต้องยอมรับและต้องเคารพฉันทามติของประชาชน
ครับการเมืองเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าเกิดอะไรขึ้นก็ได้ทั้งนั้นนะครับในช่วงเวลานี้เพราะฉะนั้นเลี่ยงไม่ได้ครับที่ต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียววันนี้ขอบคุณคุณสาวรักษ์ครับ